กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights 2 ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม NieowMhoo กันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาลง ดันเจี้ยนทองนะครับ10 ขั้น 10 ซึ่งอันนี้คือผมเล่นผ่านไปแล้วนะ คือมันจะได้ buff เคลียร์มันน่าจะได้ มันก็คงจะตีแรงขึ้นอ่ะ ตัวที่ผมจะเอาไปนะก็มีสไปร์ มีลูดี้สไปร์นี่คือไปเป็น damage หมู่เลยนะ แล้วก็เอาเชไปเล่นเกตสไปร์เพื่อให้สไปร์ออก ulti บ่อยๆ แล้วก็เอาลูดี้ไปเพิ่มความถึก เพราะว่า ด้านนี้มันลุมกันหนักมาก ต้องเล่นเดียวไปเลย จริงๆคือด่านนี้ผมรีมาประมาณ 7 รอบกว่าจะผ่านด่าน 10 ซึ่ง ยากถ้าเกิดของ damage ไม่ถึงก็ยากเอาเรื่อง แต่อันนี้คือน่าจะผ่านง่ายขึ้น เพราะว่าเหมือน ทางขวามือนะครับ จะมี buff สีเขียว น่าจะเพิ่ม buff damage เพราะว่าผ่านด่านมาแล้ว แต่ก็ยังตีแรงกันอยู่นะ เดี๋ยวก่อนมารวมกันก่อน <laughs> อย่าเพิ่งใจเย็นทุกคน ตีแรงอยู่นะ โอเค โอ้ยเชออก ulti เร็วไปหน่อย แต่ไม่เป็นไร เก็บไว้ถือว่าเก็บไว้อยู่ คือด่านนี้คือมี damage ในความคิดของผมนะ ถ้ามี damage อย่างเดียวอะคือไม่พอ ผมลองเอา ผมเอาตัวมาเร่ง skill ใช่ไหมเร่ง skill สไปร์คือไม่มีลูดี้เอาลูดี้ออก คือนิ่มเลย ทีมนี่แบบเลื่อนนี่แบบปุ๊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 บเลย เชนี่ตายเลยอะแบบเชไม่ทันได้เร่งเกต awake เลยอะ อันนี้ก็คือสไปนี่ใส่ damage ล้วนเลยนะของผมใส่ damage ล้วนเลยเพื่อที่แบบ ให้ skill สไปเนี่ยมันแบบ แรงๆเลย ulti มาตึ้มตึ้มตึ้มแรงเลย แต่ว่าข้อดีของสไปคือ ตัวสไปอ่ะจะมี สถานะแช่แข็ง เวลาใช้ skill หรือว่าใช้ ultimate เนี้ย monster ก็จะติดแช่แข็งทำให้แบบว่าเราลด damage ที่เราโดนไปด้วย เพราะว่ามอนติดแช่แข็งก็จะไม่มีตัวมาตีเรา เสียดายที่ไม่ได้อ่านตอนที่ยังไม่ผ่านด่าน เพราะว่าจะได้เห็นว่าคือมันตีแรงมากแล้วมันลุมแบบลุมกระจายเลย แต่นี่ดูนะเวลาคือถ้าเราไม่มี skill heal ใช่ปะสไปนี่จะตายแล้ว ถ้าคารินไม่ทันนี่อาจจะต้องกดสัตว์เลี้ยง โอเค ให้เชเร่งเกต ulti เสียดายไม่ได้ถ่ายตอนที่ยังไม่ผ่าน พอผ่านแล้วได้ buff มาก็ แต่ผมว่าสไปเป็นตัวที่ดีมากเลยนะ PVP ก็ดีมาก PVE ก็เนี่ยโหด่านเนี้ยจำเป็นเลย ตอนแรกใช้แคลร์แทนลูดี้ซึ่งไม่ผ่านเลยเพราะว่าไม่มีตัวยืน ยังไงก็ต้องใช้ลูดี้เพราะถึงไม่พอ โหเสียดาย ก็ แต่จริงๆคือของก็ต้องถึงด้วยนะ เดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวผมไปดูตัวสไปค์กันเพราะว่าผมใช้สไปค์เป็นตัว damage หลัก ไหนเอ่ยมาส ไปค์ ผมออกเป็น โจมตีล้วนนะคือโจมตีก็ขั้น3กับบวก20เลยคือเน้น damage ไปที่ ultimate ของสไปค์เลย วงกว้าง AOE ทำ damage ส่วนเช ไหนน้องเชอยู่ไหนล่ะอยู่นี่ ก็หน้าที่ของเชเลยคือมาเล่นเกต ulti ให้สไปใช้ ulti บ่อยส่วนโรดี้ก็เพิ่มถึก อย่างเดียวเลยเพราะว่าเวลาลุมเยอะเยอะๆเนี่ยคือแบบสไปก็เป็นแทงก็เอาไม่อยู่เพราะว่าเราใส่เป็น damage มา แล้วยังมี ulti ที่ช่วย support ทำให้ได้โล่เพิ่มเลือดเพิ่มอะไรอย่างนี้ขึ้นมาโอเค ก็จริงอยู่ที่ว่า damage ถึงตัวสไปผมเนี่ยความคิดผมอะคือ damage ถึงแล้วแต่ถ้าไม่มีรูดี้ก็คือไม่ผ่านเพราะว่าต้องถึกด้วยต้องยื้อไว้ให้ตัว heal ส่วน heal อะผมอย่างคารินผมเล่นเป็น ลด skill ลดเวลา skill ให้ใช้ skill ได้บ่อยขึ้นเพราะว่าผมในความคิดผมตอนนี้คารินผม heal แรงพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องใส่เลือดก็เลยใส่เป็นลด cooldown เพื่อให้ได้ heal บ่อยเพราะว่า heal จริงๆก็แทบจะเต็มหลอดอยู่แล้ว skill หนึ่ง ครับก็ประมาณนี้ นอกจาก damage แล้วก็ต้องมีคือรูดี้นี่ก็สำคัญนะ สำคัญเหมือนกันเพราะว่าผมลองหลายรอบแล้วไม่มีรูดี้คือ ตายไม่ผ่าน wave 3ผ่านแค่ ช่วงประมาณ wave 2ก็ตายหมดแล้ว ครับไงก็วันนี้มีเพียงเท่านี้แหละไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนกันเข้ามาดูนะไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ